สวัสดีครับ ผมแก้ว นพเก้าครับ วันนี้ผมจะมาไขชะตาดวงประจำวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ว่าวันนี้ เรื่องการเงินการงานความรัก ทั้งวันจะเป็นยังไงครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ ว่า อะไรเป็นสิ่งดึงดูดคนที่เกิดวันอาทิตย์เข้ามาชมคลิปนี้นะ เป็นดวงประจำวันครับผมนะ โดยไพ่ขลัง3ใบครับผม โอเค เฉพาะคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ที่ดึงดูดเข้ามาชมคลิปนี้ ดวงวันนี้เป็นอย่างไรครับผม โดยไพ่ขลัง3ใบ ใต้สำรับเป็นอะไรครับ เป็นครอบครัว ใบแรกคืออะไรครับ ใบแรกเป็นพระแม่กาลี โอ้ พระแม่กาลีนะฮะ จุดเด่นคีย์ของพระแม่กาลีคือว่าช่วยปลด ช่วยเขาเรียกปกป้องคุ้มครอง ปัดเป่าอุปสรรคปัญหา หลายๆคนนะฮะ อาจจะกำลังศึกษาพลังจักรวาลอยู่เห็นไหม ราหู ราหู นะฮะผม โอเค ตามด้วยไพ่ทาโร่ครับผม ไพ่ทาโร่ ไพ่ทาโร่ ใต้สำรับเป็นครอบครัว ราหู นะครับ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ ของทุกๆท่านนะครับผม เป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้กับคนวันอาทิตย์นะ เฉพาะดวงประจำวันวันนี้ครับผม ขอเชื่อมต่อพลังงานเบื้องบนพลังงานละเอียดพลังงานศักดิ์สิทธิ์พลังงานครูบาอาจารย์ หากมีสิ่งใดที่ต้องได้รับได้รู้ มีสิ่งใดที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลัง ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้เปิดมาผ่านหน้าไพ่หมอแก้ว ผิดพลาดประการใดล่วงเกินประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเค แรก ใบที่สอง ใบที่สาม สีใต้สำรับ ใต้สำรับเป็นไพ่สามคทา ข่าวดีกำลังจะมาครับผม ใบแรก จะมี ใบแรกก็เป็นการเงินเลย ไพ่สามเหรียญก็หมายถึงไพ่เกี่ยวกับการ ติดต่อ การร่วมมือ หรือไม่ ลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะ ก็แวะเวียนเข้ามาอุดหนุนช่วงนี้นะครับผม การติดต่อการหารืออะไรต่างๆจะมีเกิดขึ้นนะวันนี้ฮะ เห็นไหม การเงินมันกำลังจะสะพัดครับผมคนเกิดวันอาทิตย์ครับผมเห็นไหม นะ การเงินเนี่ยฮะวันนี้ฮะรีบทำอะไรก็รีบทำครับช่วงนี้ครับ จะมีการ เขาว่าเดินทางแบบกระทันหันหรือเปล่าครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึง The Tower ครับผม ช่วงนี้หลายๆท่านที่คนเกิดที่วันอาทิตย์นะฮะอาจจะมีเรื่องที่ว่า ไม่ อะไรที่มัน เซ็งๆเข้ามาก็ พยายาม ปล่อยวางนะครับผมอย่าไป เขาเรียกว่าอย่าไปสนใจอะไรมากมายนะสิ่งใดถ้ามันไม่ถูกใจบ้างอย่างนี้ก็ ให้ละให้ปล่อยให้ ฟังผ่านๆนะครับผมนะเดี๋ยวท่านก็จะมีการเดินทางนะช่วงนี้นะฮะ เดินทางนะฮะ ช่วงนี้ก็ คนเกิดวันอาทิตย์ก็จะเจอคนเขาเรียกว่าเจอกัลยาณมิตรนะฮะกัลยาณมิตรนะช่วงนี้นะ แต่ก็มีหลายๆท่านก็อาจจะหงุดหงิดบ้างอะไรประมาณนี้ช่วงนี้ก็พยายาม ทำใจครับผม รับเอาแต่สิ่งดีๆก็แล้วกันครับผม โอเคมา ดูขยาย Tower ขยาย Tower กับ สามเหรียญคืออะไร ถ้าอยากสื่ออะไรครับ ไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี2ใบครับผม คืออะไรครับผม สองใบ แล้วก็ขยายอัน ราชินีเหรียญกับสี่ถ้วยคืออะไร จะสื่ออะไรสองใบ จะขยายอัศวินถ้วยกับ6ดาบคืออะไร ครับ นะ โอ้โห สุดยอดคนวันอาทิตย์ครับวันนี้ดวงดีนะครับเนี่ย นะ The Empress เลยฮะ The Empress เลยนะได้สำรับ Tower อ๋อ ช่วงนี้นะฮะ มันจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิด คาดฝันเกิดขึ้นนะคือ อาจจะมีการติดต่อหรือว่า สื่อสารกับ คนเก่าๆลูกค้าเก่าๆก็ได้หรืออาจจะมีการหารือศึกษาติดต่อเกี่ยวกับงานนะ หรือประชุมหารือนะเกี่ยวกับโปรเจกต์โครงการอะไรต่างๆหรืองานมันกำลังจะเข้ามาในช่วงนี้นะ แบบกระทันหันเลยครับผม นะวันเกิดวันอาทิตย์ครับ อ๋อ งานเยอะหรือเปล่าครับหลายๆท่านนะฮะ ก็โอเคนะมันงานมันจะเข้าเยอะมันมีทั้ง อัศวินไม้9ไม้10ไม้โอ้โหคนเกิดวันอาทิตย์ในวันนี้นะเงินงานสะพัดมากเลย โอ้โหเนี่ย Tower ขึ้นมา2ใบเตือนเลยครับผม โดยเฉพาะนะฮะ ก็คือ 20-30% ก็ต้องระวังนะครับในการเดินทางด้วยยานพาหนะคนเกิดวันอาทิตย์ครับ ก็ต้องระวังนะเรื่องอุบัติเหตุนะเรื่องที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันอาจจะเกิดขึ้นนะฮะแต่ช่วงนี้ก็ไม่ว่าจะเราจะทำอะไรนะติดต่อสื่อสารพูดจากับคนรอบข้างหรือคน อะไรก็แล้วแต่ใช้ยศใช้รถใช้ยานพาหนะ อย่าใจร้อนนะแต่ช่วงนี้ฮะ การพูดการจาก็พยายามอะไรที่มันไม่เข้าหูก็ขอ อย่าเพิ่งตอบโต้นะให้ พยายามยับยั้งชั่งใจนะครับผม คือมันมีเรื่องที่ ไม่คาดคิดมันมีทั้งดีแล้วก็ มันเป็นทั้งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเข้ามาในช่วงนี้ นะครับผมคือให้ระวังอย่าประมาทในการ กระทำอะไรต่างๆการเดินทางด้วยยานพาหนะหรือการเดินทางด้วยอะไรก็แล้วแต่นะ อย่าประมาทในช่วงนี้ฮะให้ระวัง นะครับผมแล้วมัน หนักก็จะเป็นเบาแล้วก็ที่สำคัญ อีกอย่างนี้มันสำคัญก็คือที่มันเรื่องที่มันจะ มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันคือเรื่องงานเรื่องโอกาสนะครับผมเรื่องโปรเจกต์อะไรต่างๆนะเพราะมันเป็นงานว่าเป็น ไพ่งานขึ้นมาเต็มๆเลยใช่ไหมเห็นไหม งานเต็มๆเลยเห็นไหมจะมีหลายท่านอาจจะมีการเดินทางไปเกี่ยวกับติดต่อ เกี่ยวเจรจาหรือ เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับโปรเจกต์เกี่ยวกับโครงการอะไรใหม่ๆมันจะเป็นโอกาสดีมากๆเลยครับผมเห็นไหม โอกาสเห็นไหม เรื่องเงินเท่านี้เลยครับคนเกิดวันอาทิตย์นะวันนี้ดีนะครับผม ระวังเรื่องอย่าประมาทแค่นั้นเองครับผม นะ รีบๆนะครับมันมีนะ หลายๆท่านนะได้คนเกิดวันอาทิตย์จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินนะฮะ ท่านรอข่าวอะไรไปทำอะไรไว้นะ มันจะมีข่าวดีเข้ามาเห็นไหมมันจะทำให้ท่านชื่นใจ นะครับผมมันมีดีเอ็มเพสเข้ามามันไพ่เบสก็มาไพ่ความอุดมสมบูรณ์ไพ่ความ มั่งคั่งร่ำรวยนะครับผมเห็นไหม นะ โอเคครับ คนเกิดวันอาทิตย์ครับขอให้โชคดีครับมั่งคั่งร่ำรวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กันทุกคนนะครับสวัสดีครับ